สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับนี่ครับ Isuzu D-Max All New 4 ประตู model year ประมาณ 12 ถึง 18 นะฮะ ปัญหาสำหรับคันนี้นะฮะ ที่เราเจอกันประจำก็คือยางรีดน้ำซีดนะฮะ ตัวนี้ฮะ เรียกว่ายางรีดน้ำนอกนะฮะ ด้านนะครับ หรือซีดไปเลยนะฮะ เนื่องจากโดนความร้อนนะครับทำการติดตั้งนะฮะเรียกว่าคิ้วนะครับ ครอบคิ้วยางสแตนเลสนะครับ บางคนเรียกเป็นสแตนเลสผมเรียกว่าเป็นพลาสติกชุบเงาแล้วกันนะครับ บางยี่ห้อก็เป็นสแตนเลสจริง ๆ นะครับ แล้วแต่โรงงานผู้ผลิตนะฮะ ก่อนที่เราติดตั้งนะครับ เราทำการทาน้ำยา primer ไปก่อนนะฮะ แล้วในส่วนของกาวนะฮะ ถ้าติดมากับอุปกรณ์ไม่ดีเราทำการติดตั้งกาวใหม่ให้เลยนะครับบางทีกาว 3M ที่ติดมากับตัวอุปกรณ์อาจจะหมดสภาพแล้วหรือเป็นคุณภาพต่ำๆนะฮะ เราก็ทำการติดตั้งกาวใหม่เข้าไปนะฮะเพื่อเพิ่มการยึดเกาะให้ดีขึ้นนะครับ เนี่ยเราจะสังเกตได้เลยนะฮะ D-Max นะครับ ปี model year ประมาณ 12 นะฮะ ถึง 18 19 นะฮะ และโดนความร้อนลงสูงจะด้านนะครับ ช่างเขาทาน้ำยา primer ก่อนนะฮะ เพื่อสร้างแรงยึดเกาะนะฮะ ช่างทาก่อนนะครับ ทาเยอะเลยนะฮะ ทาเยอะได้เลยนะครับ บางรุ่นนะฮะ เดี๋ยวให้ดูนะฮะ บางรุ่นนะฮะเราให้ดูบางรุ่นจะแค่นี้นะฮะ ไม่มีโลโก้คำว่า D-Max นะครับ อย่างเงี้ยฮะ นี่โรงงานของเลคอนนะครับ จะมีส่วนเกินยาวขึ้นมาถึงนี่เลยนะครับ ไม่ใช่ชนแค่ตรงนี้นะฮะ เห็นไหมฮะ ไม่ใช่ชนแค่ตัวนี้ แล้วไม่มีโลโก้นะฮะ เป็นแบบเรียบๆต้องดูนะฮะ บางคนถามว่าทำไมน้าส่งมาไม่เหมือนในคลิป คือแล้วแต่โรงงานนะครับ เรามีของโรงงานไหนเราจะรีบส่งให้เลยนะครับ ประมาณนี้ฮะ พอเวลาติดไปแล้วนะครับ ก็จะช่วยป้องกันนะครับ ให้ยางมีอายุการใช้งานนานขึ้นสำหรับใครที่เจอปัญหานี้ใน All New D-Max นะครับ แคป 4 ประตูรวมถึง m ิ X นะฮะ สอบถามเพิ่มเติมใน Inbox Facebook Fanpage แต่งรถน้าแด่มเพชรบูรณ์รวมถึง YouTube Studio ได้เลยนะครับสำหรับคลิปนี้น่าลาไปก่อน สวัสดีครับ